สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับวันนี้ผมได้รับพัสดุมา1กล่อง เดี๋ยวเราไปเปิดดูครับว่าเป็นอะไรครับ เปิดดูพร้อมๆกัน ว่าจะได้อะไรมาวันนี้ เขาก็ไม่ได้เขียนว่า ให้ ระวังให้อะไรนะครับเพราะว่า ไม่น่าจะเป็นของที่แตกได้ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเป็นอะไร ลุ้นลุ้นลุ้น นี่ เป็นอะไร อ๋อ เมล็ดผักหวานป่าครับ นี่ครับ FC ครับ ได้มาแล้วครับเมล็ดผักหวานป่า ยอดเหลืองใบใหญ่นะครับจากบ้านหมอสระบุรี นะครับอันนี้เขาเคลือบมาเรียบร้อยแล้วนะครับพวกนี้เคลือบมาเรียบร้อยแล้วเราพร้อมที่จะเพาะเลย นะครับ นี่ครับ กันรากันอะไรมาเรียบร้อยครับนี่ครับ ใครสนใจก็ลองทักมานะครับตรงนี้เดี๋ยวจะแนะนำร้านให้นะครับ ผักหวานป่าแท้นะครับจากอำเภอบ้านหมอสระบุรี สวนผักหวานป่าสินสวัสดิ์นะครับตรงนี้พี่เขาดูแลดีมากเลยนี่ครับ ได้มาเห็นไหมครับ หน้า200 เมตรครับ อันนี้ผมจะ เพาะนะฮะเดี๋ยววันนี้จะ พา FC นะครับมาดูวิธีการ เพาะเมล็ดผักหวานป่า นะครับตอนนี้ผมจะเพาะใส่กระบะทราย นะครับแล้วก็ใส่ถุงดำ นะครับเดี๋ยวก็จะดูนะครับกระบะทรายนี่เพาะไม่ยากครับ แล้วก็เอา หากระบะแล้วก็เอาทรายใส่แล้วก็จิ้มจิ้มลงไป นะส่วนถุงดำนะดูก่อนว่าถุงดำมีไหมถ้ามีก็จะทำให้ดูวันนี้ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเป็นวันหลัง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ การเพาะเมล็ดผักหวานป่าแบบ เป็นเมล็ดงอก แล้วก็แบบเป็นต้นกล้านะครับสองแบบนะครับ กล่อง ครับพื้นที่ที่เราจะ เพาะนะครับตอนนี้ผมใช้เป็นปูนนะครับ ปูนเรียบแข็งนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราเพาะแล้วเมล็ดเขาจะงอกครับเขาจะดัน นะครับเขาก็จะทะลุลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอเวลาเขามาเจอตรงนี้เขาก็จะไม่ไปต่อ นะถ้าเราเพาะลง เอาวางไว้กับดินกับพื้นดินเลยนะเขาก็จะทะลุลงไปแล้วทีนี้เวลาเราจะเอาขึ้นมานะมันจะลำบาก นะครับเพราะว่าจะเพาะแบบเป็นเมล็ดงอกนะครับส่วนอุปกรณ์เราก็มีนี่ครับเป็นตะกร้า ตะกร้านี่ก็เป็นตะกร้าเพาะนะครับ อันนี้เป็นของเก่าที่ใช้ตั้งแต่รอบที่แล้วปีที่แล้วนะครับ ก็เตรียมไว้นะครับต่อไปก็จะเป็นทรายครับเดี๋ยวตักทรายใส่ ทรายเราก็เป็นทรายละเอียดเรานี่นะครับทรายละเอียดทรายหยาบก็ได้ครับ ตักทรายใส่ให้เต็มเลยนะครับ ตักทรายใส่ให้เต็มเลย ถ้ามีพวกหญ้าพวกเศษหญ้าอะไรแล้วก็เอาออก ทรายนี่ก็เกลี่ยนะครับเกลี่ยเขาให้เรียบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะจัดระเบียบเขา นี่ครับ ถามว่ากระบะทรายนี่สูงเท่าไหร่ก็ดูความเหมาะสมนะครับก็ให้พอสมควรเพราะว่า เมล็ดงอกนี่ก็สัก พอเขางอกออกมาสักเซน2เซนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาลงไปปลูกได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวสำหรับวิธีการปลูก ว่าเขาจะงอกอะไรยังไงพอเขางอกมาวิธีการปลูก ก็จะได้ทำเป็น EP ต่อไปนะครับ EP นี้ก็มาดูว่าการปลูกมันมีกี่แบบที่ผมใช้อยู่ที่บ้านนะครับ นี่ครับ EP ล่าสุดผมก็พาไปดู นะไปดูในเรื่องของ ผักหวานป่านะครับก็ติดตามนะครับอย่าลืม FC นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอธิภัทร นนทะภาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้กับ FC ได้ชมกันนะครับ โอเค ปาดให้เขาให้เรียบให้เรียบนะครับ นี่ครับก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะเอา เมล็ด ลงมานะครับ อย่าลืมนะต้องเอาไว้ที่ปูนนะครับเนี่ยปูนให้แข็งเลยเพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะทะลุมานะครับรากจะทะลุนะครับเนี่ยสูงขนาดสูงนี่สูงความสูงนิ้วหนึ่งเนี่ยนะครับ เนี่ยนิ้วเราเนี่ย อันนี้นะถ้าสูงกว่านี้ได้ก็ดี นะครับเพราะว่าบางทีงอกแล้วเราไม่มีเวลามาดูเราไม่มีเวลาเอาลงปลูก เขาจะทะลุลงไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราดู เอาเมล็ดลงครับ ได้มาแล้ว เมล็ดมันก็ บางเม็ดก็ เล็กบางเม็ดก็โตนะครับก็อยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์ของ ต้นพันธุ์นะครับ แล้วก็เอาวาง ตรงนี้นะครับ หลายท่าน ต้องระมัดระวังเรื่องการเอาเม็ดลงนะครับให้เอาลงในแนวนอนนี่นะครับเนี่ยในแนว นอนอย่างนี้นะครับแล้วก็กดลงไปสัก ครึ่งหนึ่งให้เห็นเขา โผล่ออกมาหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าให้มิดเลยนะ นี่ครับ บางคนเอาลงอย่างนี้ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเมล็ดเขาจะงอกออกมา ออกตามแนวนี้ครับนี่ตามแนวนี้เราก็จะทิ่มลงไป ในแนวดิ่งนะครับเมล็ดเขาจะลงในแนวดิ่งแล้วก็วาง กดไป หยิบมาแล้วก็กดไป นะครับหยิบมาแล้วก็กดไป เนี่ยครับ ความห่างก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณเซน2เซน นะครับเพราะว่ารากเขาจะ ลงในแนวดิ่งนะครับ รากเขาไม่พันกันอยู่แล้วอันนี้ได้1 2 3 4 5 6 1 2แถวหนึ่งได้6เม็ด นี่ครับเดี๋ยวดูว่า อันนี้ผมจะเพาะได้กี่เมล็ดนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ ได้เห็นไหมครับ น่าจะได้สัก10แถวดูเดี๋ยวดูก่อน ถ้า10แถวก็6เมล็ด60เมล็ด นี่ครับได้แล้ว เป็นเอาแถวละ6เม็ด6เมล็ด กดลงไป กดลงไป เดี๋ยวมาลุ้นดูกันว่า จะงอก กี่วันถึงจะงอก ถามว่ารากงอกยาวเท่าไหร่เราถึงจะ เอาไปปลูกได้ก็สักเซนหนึ่งก็โอเคแล้วครับ ให้ได้สักเซนหนึ่งแล้วก็เอาไปปลูกได้ วิธีการปลูก ก็เดี๋ยวติดตามนะครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังก่อน วิธีการปลูกเนี่ย เราก็มีเหล็กแหลมนะครับ เหล็กแหลม แล้วก็ค้อนนะครับตีลงไปนะครับ ตีเหล็กนะครับให้ทะลุลงไปลึกๆเลยแล้วเราก็เอารากเขา หย่อนลงไปแย่ลงไปตามโอ้เม็ดนี้ใหญ่มาก น่าจะต้นสวย แล้วก็เอาเมล็ดเขาที่เป็นถั่วงอกจิ้มลงไปนะครับ แถวเริ่มจะที <laughs> ก็จะได้7เม็ดอย่างนั้นบางแถว 1 2 3 4 5อ๋อได้6 6มีเม็ดใหญ่เม็ดเล็ก เป็นธรรมชาติต้นเขาถึงโตไม่เท่ากันนะครับ FC ครับเนี่ยสังเกตไหมที่ผมพาไปดูครับ ต้นผักหวานป่าเนี่ย ปลูกเท่ากันอายุ2 ปีปีหนึ่ง ต้นโตไม่เท่ากันครับ นี่ โอเคสาธิตให้ดูนะครับ ในแบบของผมเองนะครับตรงนี้ก็ แต่ส่วนใหญ่หลักการส่วนใหญ่ก็แต่ทำคล้ายกันครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ จิ้มลงไป จิ้มลงไป นี่ นี่ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูว่าถาดนี้ ได้กี่เมล็ด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 6 54 54ประมาณ54เมล็ด เพราะฉะนั้นซื้อมา200ก็น่าจะเป็นประมาณใช้ประมาณ4ถาดนี่ครับ ประมาณนี้นะ โอเค นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาทรายลง โรยอีกหน่อยนึงแล้วก็รดน้ำ เดี๋ยวเรารดน้ำมันก็จะโผล่ขึ้นมาหน่อยนึง ทราย พอเรารดน้ำแล้วก็จะโผล่ขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็เอาทรายเข้าไปนี่ครับประมาณนี้ครับ โอเคนี่ อีกหนึ่งวิธีคือใช้ถุงดำครับ ถุงดำ อันนี้เอาไว้สำหรับเพาะโดยตรงนะก็ไปซื้อตามร้านเขามีครับบอกว่า แล้วแต่ขนาดความยาว นะครับ ทำไมเราถึงเอายาวขนาดนี้ ที่เราใช้ยาวขนาดนี้ ก็เพราะว่า เมล็ดผักหวานป่ารากเขาจะยาวมาก เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างที่ผมถอนขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่วิธีการเพาะ ตรงนี้ถุงหนึ่งผมก็จะใช้2เมล็ด นะครับก็ จิ้มลงไป นี่อย่างนี้ครับ นี่มานี้ครับเนี่ยได้อย่างนี้ครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ พอเขางอกก็จะมาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เพาะในถุงเนี่ย เพาะในถุงดำผมจะต้องให้เขา เป็นต้นกล้าขึ้นมา ได้2ต้นเห็นไหมครับ เมื่อกี้หย่อนลงไป2เมล็ด จะต้องให้เขา เป็นลำต้นเป็นต้นกล้าขึ้นมาแล้วเราก็จะเอาไป ปลูกส่วนวิธีการปลูกก็แนะนำก็ได้นะครับว่าให้เราตัดก้น นะตัดก้นพยายามทำอย่างไรไม่ให้ตุ้มเขาแตกไม่ให้ดินแตก นะตัดก้นแล้วก็หย่อนลงไป หย่อนลงไปแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมา เนี่ยครับ อย่างต้นนี้ จริงๆก็เอาลง2เมล็ดนะแต่ว่าเขาไม่งอกอีกเมล็ดหนึ่ง เนี่ยครับเห็นไหม ต้นนี้เหมือนกัน อันนี้ก็งอก2แตกแล้วยังไม่ได้เอาลงดินเลยนี่ เห็นไหมครับโอเคนะครับ อันนี้ลงทุนถอนให้ FC ดูเลยนะ เห็นไหม เนี่ยราก ยาวไหมครับ เนี่ยถ้าเราปล่อยเขาไว้อะ มันก็จะยาวอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็อย่าให้เขายาวมากให้เขายาวลงประมาณสัก ประมาณนี้ให้เขาเป็นถั่วงอกออกมาประมาณนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปปลูกแบบเมล็ดงอกเขาเรียกว่าปลูกแบบเมล็ดงอกไม่ให้เขามีใบแบบนี้ นั่นนะครับ เนี่ย ถ้าเขามีใบแบบนี้ก็ต้องปลูกแบบ ลงในถุงดำชำในถุงดำ นะถ้าผมชำในถุงดำ ชำในถุงดำเราก็ จะได้เป็นต้นกล้าอันนี้คือยอมลงทุนเอาเป็นแบบให้ดู นะครับแต่ผมก็จะลองเอาไปดูเอาไปจิ้มลง นะครับใช้เหล็กแหลมนะครับเหล็กแหลมตอกลง กับดินให้ยาวๆเห็นไหมครับรากเขายาวมากนะครับดู นี่แตกกิ่งก้านสาขาเห็นไหมครับในความยาวเห็นไหม ยาวมากเลยนะครับเนี่ยยาวไปเลย โอ้เห็นไหมครับรากเขาเยอะนุ่นๆไม่ใช่สั้นๆนะนู่นเห็นไหมครับ ยาวไหมครับ รากยาวมาก นี่อีกหนึ่งต้น เนี่ยเห็นไหมครับ นี่อีกหนึ่งต้น เนี่ย รากแตกแขนงออกมาเขาก็จะไปเกาะกิน น้ำเลี้ยงจาก รากของต้นตะขบต้นแคมั่งต้น ที่ผมทำไว้นะ มะขามเทศ หรือว่าชะอมนี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำ ได้มาแล้ว เราก็จะรดน้ำ รดน้ำก็วันเว้นวันครับ หรือดูว่าทรายแห้งไหมถ้าทรายแห้งเราก็รด รดให้ชุ่มๆก่อนครั้งแรกนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ ที่บ้านผมเลี้ยงแมวผมจะปล่อยไว้งี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวแมวนึกว่าทำกระบะทรายให้เขาขี้ เดี๋ยวเขาก็จะมาคุยก็จะเสียหายผมก็จะใช้ตัวนี้คว่ำ ตะกร้าอีกใบ คว่ำไว้ เนี่ยครับ อย่างนี้ แล้วก็หาอะไรปิด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ1ตะกร้า นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำต่อนะครับตรงนี้ คลิปนี้ EP นี้ก็พา FC นะครับมาดูในเรื่องของ การเพาะเมล็ด นะครับเราจะใช้ ปลูก นะครับ ตรงนี้ถ้าเราเพาะในนี้ นะครับถ้าเราเพาะในนี้ แสดงว่าเราจะปลูก ด้วยเมล็ดงอก นะครับเมล็ดงอก ใช้เหล็กแหลมแทง ลงไปในดินแล้วก็เอารากเขาจิ้มลงไป นะครับอันนี้เมล็ดงอก แต่ถ้าเราเพาะ ในถุงดำแสดงว่าเราจะปลูกให้เขาเป็นต้นกล้า รอให้เขาเป็นต้นกล้าแล้วเราก็จะเอาไปปลูก นะครับตรงนี้คือแบบที่1ที่ผมปลูกอยู่ นะครับคือเพาะด้วย กระบะทรายแล้วเราก็ทำให้เขาเป็น เมล็ดงอกขึ้นมาแล้วเราก็เอาลงไปปลูกโดยใช้เหล็กแหลมทิ่มลงไปในดินแล้วก็ เอารากเขา จิ้มลงไปตามรอยเหล็กแหลม นะครับอีกแบบที่2ที่ผมใช้อยู่ในสวนคือเพาะแบบนี้ครับ เพาะแบบนี้ใส่ถุงดำ2เมล็ด รอให้เขาเป็นต้นกล้าขึ้นมาแล้วเราก็เอาไปปลูก นะครับส่วนแบบที่3ผมก็ใช้วิธีปลูกด้วยกิ่งตอน นะครับซึ่ง EP ล่าสุดนะครับของการปลูกผักหวานป่า นะครับผมก็ได้ทำให้กับ FC ได้ดูแล้วนะครับก็คลิกติดตามเข้าไปดูได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยว EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามครับขอบคุณครับ บ้านอยู่ติดถนน เสียงอาจจะดังนิดนึงก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ ครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ